โอ้โห ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับจับคู่เป็นที่เรียบร้อยครับถูกใจใครกันบ้างครับ อาร์เซนอลครับจะต้องปะทะกับไบเยิร์นมิวนิกครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับจะได้เจอกับแมนซิตี้อีกแล้วครับสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก ผ่านมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วครับแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้จะต้องเจอกับเรอัลมาดริดอีกหนึ่งคู่นะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าดูมากๆครับ จะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าสำหรับแมนซิตี้นะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลที่ผ่านมาเล่นรอบนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีก็จะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกของแฮร์รี่เคน นอกเหนือจากนี้ครับบาร์เซโลนาได้หวนกลับมาเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งด้านคู่สุดท้ายครับก็เป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอกับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับไม่แค่นั้นครับทางยูฟ่ายังทำการประกบคู่สำหรับรอบรองชนะเลิศเผื่อไว้แล้วเหมือนกันครับโดยหากแมนซิตี้หรือว่ามาดริดผ่านเข้ารอบไปได้ก็ต้องเจอกับอาร์เซนอลหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกขณะที่บาร์ซ่าแล้วก็เปเชถ้าทีมไหนผ่านเข้ารอบไปได้ก็เจอกับตรามีแอตมาดริดหรือไม่ก็บรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ สำหรับเกมรอบก่อนรองชนะเลิศจะเริ่มต้นลงสนามนัดแรกครับวันที่ 9-10 เมษายนนี้ก่อนจะต่อด้วยนัดที่ 2 ในวันที่ 16-17 เมษายนนะครับจากนั้นก็จะเป็นคิวของรอบรองชนะเลิศครับที่จะแข่งขันในเกมแรกเนี่ยวันที่ 30 เมษายนแล้วก็ 1 พฤษภาคมต่อด้วยนัดที่ 2 ในสัปดาห์ถัดมานะครับ ผลประกบคู่แชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศครับอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแอตเลติโกมาดริดเจอกับบรูเซียดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดเจอกับแมนซิตี้แล้วก็เปเชเจอกับบาร์เซโลนานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดูน่าสนใจมากๆเลยครับตอนนี้ก็ถูกใจใครกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับการจับติ้ว 8 ทีมสุดท้ายของ UCL ในฤดูกาลนี้ครับ แมนซิตี้เจอกับ มาดริดอีกแล้วครับบาเยิร์นเนี่ยมันแน่ๆครับตัดกับอาร์เซนอลดอร์ทมุนด์ตัดกับมาดริดแอตมาดริดนะครับส่วน เปเชนะครับตัดกับบาร์เซโลนานะครับโอ้โหมันจัดๆเลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม